สวัสดีครับผม วันนี้ผมจะมานำเสนอการสร้างไลน์กลุ่ม โดยแอปพลิเคชัน ไลน์ จากการดาวน์โหลด ครับ ขั้นตอนแรกมาที่ App Store ครับ ถ้าเป็น Android ก็ Play Store ครับ เข้าไปที่ค้นหาครับ แล้วก็พิมพ์ I N L I N G ครับ ไลน์ ครับ ครับ จะขึ้นแอปพลิเคชัน ไลน์ ตัวนี้ขึ้นมาครับ จะมีปุ่มดาวน์โหลดอยู่ขวามือครับ คือตอนนี้เครื่องผมได้ติดตั้งเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็เปิดครับ พอติดตั้งเสร็จแล้วก็กดเปิดครับ รอสักสองสามวิครับ ครับ แล้วก็เอ่อติดตั้งครับ แล้วก็ไปที่ที่สร้างครับ ครับ แล้วก็จะนี่ครับ ก็จะเห็นคำว่าเพิ่มเพื่อนอัตโนมัติ ก็คำว่าสร้างกลุ่มนะครับ แล้วก็กดไปที่สร้างกลุ่มครับ ครับ แล้วก็สามารถเลือกเพื่อนได้ตามต้องการเลยครับ ครับ เนี่ยมีเพื่อนเยอะแยะครับ เราสามารถเลือกได้ตามต้องการครับ ผมเลือกหนึ่ง อ่า ผมเลือก สมมติเลือก เราก็เชิญครับ อยากให้ใครเข้าเราก็เชิญครับ เชิญเข้าไปได้ครับ สมมุติผมสาธิตกับคนเดียวครับ ชื่อเพื่อนอรุณครับ แล้วกดคำว่าพอเลือกเพื่อนเสร็จแล้วกดคำว่าต่อไปครับ ก็มาสร้าง สร้างชื่อกลุ่มครับ ที่เราจะสร้าง เราอยู่กลุ่มว่าสาธิตครับ จะให้เป็นกลุ่มว่าสาธิตครับ สาธิต ครับ สาธิตนะครับแล้ว มุมบนขวามือครับ กดคำว่าสร้างครับ อ่าครับ เราสามารถเปลี่ยน การเปลี่ยนรูปครับ ถ่ายรูปเลือกรูปได้ครับ ถ่ายรูปก็คือถ่ายรูป เดี๋ยวนั้นเลยครับเลือกรูปก็เลือกรูปใน รูปของ ของเขามาให้หรือว่าเราจะไปที่อัลบั้มของเราครับ เออครับมีเยอะแยะ อ่าสมมติผมเอา อ่าผมกลับมาที่หน้า แอปชั่นเริ่มต้นครับผมเอารูปนี้ครับ ก็ มุมขวาบนจะมีคำว่าเสร็จสิ้นครับ นะครับ โปรไฟล์กลุ่มก็จะเปลี่ยน รูปภาพให้เราครับ เนี่ย อือฮึ อ่าครับผมเอา ตัว อ่า เราสามารถปรับขนาดของรูปโปรไฟล์ได้นะครับ ครับเออเสร็จแล้วเรากดคำว่าต่อไปครับ กดคำว่าเสร็จสิ้นครับ แถบบนขวามือเราสามารถเพิ่มข้อความเพิ่มสี ตกแต่งลวดลายได้ครับ ไอ้ที่นี้ผมจะไม่ตกแต่งนะครับ กดคำว่าเสร็จแล้วกดคำว่าเสร็จสิ้นครับ ขวาบน ขวามือด้านล่างครับ ครับ ก็อัปโหลดเสร็จสิ้นครับ เราสามารถเชิญเพื่อนเข้าภายหลังได้ครับ กดคำว่าเชิญครับ แล้วก็มีคำว่าเชิญเพื่อนครับเรากดเข้าไปได้ครับ ครับ เราจะให้เพื่อนสแกน คิว อาร์ Code ให้เพื่อนลิงก์เชิญได้ครับเชิญทางอีเมลได้ครับ เชิญทาง เอส เอ็ม เอส ได้ครับ ครับ นี่ก็คือการสร้างไลน์กลุ่มง่ายๆครับ ครับขอจบการนำเสนอ การสร้างไลน์กลุ่มเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ